สวัสดีครับอเรรับสร้างบ้าน วันนี้จะพามาดูงานคานคอดินกันนะครับ งานคานคอดินนะครับ หรือเรียกกันว่างานพื้นชั้น 1 หรือพื้นชั้นล่างนะครับ แล้วแต่ช่างจะเรียกกัน คือโครงสร้างส่วนบ้านที่อยู่ด้านล่างระบบพื้นที่ตั้งอยู่เหนือเสาเข็ม หรือฐานรากหรือเสาตอม่อ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ การทำคานคอดินเนี่ยจะช่วยถ่ายเทน้ำหนักของตัวบ้านไปยังฐานรากครับของตอม่อให้ได้ระดับสมดุลกันพอดี ช่วยรับน้ำหนักทั้งตัวอาคาร น้ำหนักที่จะเกิดขึ้นกับอาคารที่เราใช้งานอีกด้วย ที่เห็นอยู่ในคลิปที่เอาน้ำฉีดนะครับ คือเอาน้ำฉีดเพื่อล้างทำความสะอาดแบบเหล็ก และลีนรองคอนกรีตนะครับ ก่อนทำการเทปูนลงไป เพื่อที่จะให้มันสะอาดและปูนยึดเกาะได้ดีนะครับผม หลังจากเทคอนกรีตเสร็จก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาเกียงปาดก็จะประมาณนี้เลยครับผม รอปูนแห้ง